สวัสดีครับพี่น้อง ซอยห้าบางปูนะครับ เนื่องจากว่าหนทางสัญจรไปมานะครับ การใช้พาหนะในการเดินทางนะครับก็มีปัญหาอุปสรรค หลังจากที่อบจ.ได้สนับสนุนในครั้งก่อนแล้วก็ฝน ผ่านช่วงหนึ่งมานะครับทำให้ถนนเราชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ ทำให้เป็นอุปสรรคในการเดินทางพอสมควรนะครับวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์ดิน หินปนทรายนะครับ จากยีเรนนะครับ ซึ่งก็กับน้องน้องน้องชายอีกคนหนึ่งครับ มาถึงก็ถมเองเลยนะครับ นี่นี่นี่ยีเรนกำลังกำลังยีดินนะครับยีเลนยีดินนะครับ ไอ้หลุมนะครับ เอาเอาเอาชั่วคราวก่อนนะครับคิดว่าแก้ปัญหานะครับ ขอบขอบคุณนะครับในในการในในความมีน้ำใจนะครับของยีเลนนะ ช่วยเหลือส่วน อีกด้านหนึ่งครับ ไอ้ต้นหนึ่งก็ขอขอบคุณนะครับไม่ทราบว่าบุคคลใดนะครับได้ ได้ทำเอาไว้ได้ได้ถม หลุมไว้ให้นะครับ ส่วนที่อยู่หน้ารถ นะครับหน้าหน้ารถเก๋งกันนี้ครับข้างหน้า ก็ กลบหลุมให้เป็นที่เรียบร้อย นะวันนี้ก็ส่วนที่เหลือก็มีพอสมควรนะครับ ยีเรียนและก็น้องชายนะครับก็ได้มา มามามาจัดการกลบให้ตั้งแต่ปากซอย เลี้ยวก็มาในซอยก็ ดำเนินการ นะครับนี่ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าบริเวณนี้ส่วนข้างข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยไฟก็ถมหมดแล้วนะครับ อ่า ไม่ทราบว่า ท่านใดมาถมมาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในความมีน้ำใจเขาเรียกว่าจิตสาธารณะนะครับยอดเยี่ยมมากครับ ยีเดนมีอะไรคุยมั่งอ่ะ
อ่ะมาไม่เพื่อกับวัดดีครับ
เออไม่ไม่ปลือเรื่องไม่ปลือ
ให้เพื่อวัดดีครับ
เออวันดีครับช่างไม่ปลือ ทำอย่างเดียว โอเคนะครับก็คง ใช้ได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ความขัดอกขัดใจเวลาลงหลุมเราก็ต้องชะลอรถหักซ้ายหักขวา นะครับเดี๋ยวหักไปหักมารถมอเตอร์ไซค์มาด้านข้างเราไม่เห็นนะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ก็ ขอบคุณนะครับในการร่วมมือกันครั้งนี้นะครับภายใต้การนำของยีเลียนครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง